รีบใช้สิทธิ์ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้เงินเข้าแล้วนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือหลายๆท่านเรียกว่าบัตรคนจน ก็ถือเป็นช่องทางที่ช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินก็เข้าในบัตรแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ พร้อมกับเจ็ดสิทธิในการใช้จ่ายในเดือนมิถุนายนนะคะ เจ็ดสิทธินี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะหนึ่งนะคะ สิทธิ์ในการซื้อของในร้านธงฟ้าประชารัฐจำนวน สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ สอง ค่าเดินทางจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ สาม ค่าก๊าซหุงต้มจำนวน สี่สิบห้า บาท แต่ว่า สาม เดือนก็จะได้ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ สี่ คืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ ห้า ช่วยค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ หก นะคะ ช่วยค่าไฟฟ้าจำนวน สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟนี้พ่อแม่พี่น้องก็จะต้องสมัครเพื่อรับสิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วก็สิทธิที่เจ็ดนะคะ ก็คือเงินคนแก่นะคะ ก็จะได้ที่ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็จะเข้าให้ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนนะคะ จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ ซึ่งก็ยังยืนยันนะคะว่าบัตรคนจนก็จะยังใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ทั้ง สิบสี่ ล้านคนนะคะ หากใครยังไม่ได้ใช้เงินในบัตรก็จะทบไปเดือนต่อๆไปนะคะ แล้วก็จะไม่มีการดึงเงินคืนแน่นอนนะคะ ส่วนค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทนั้นจะใช้ยังไงนะคะ ก็คือให้ใช้กับร้านค้าขายก๊าซที่มีเครื่องรูดบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ หากว่าก๊าซถังละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อรูดใช้งานแล้วก็จะได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาท เราก็จะต้องจ่ายเงินสดไปจำนวน หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ ซึ่งก็ได้เป็นส่วนลดไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ แล้วก็ต้องใช้กับร้านที่รับชำระด้วยการรูดบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ สาม เดือนถึงจะได้รับ สี่สิบห้า บาทครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หากได้รับแล้วไม่ใช้นะคะ เงินส่วนนี้ก็จะหายไปไม่ทบให้นะคะ ส่วนวิธีการลดค่าไฟฟ้ากับบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่การไฟฟ้านครหลวง แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ซึ่งเมื่อมีบิลเรียกเก็บค่าไฟฟ้ามานะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ต้องไปจ่ายปกตินะคะ เมื่อท่านจ่ายแล้วทางกรมบัญชีกลางก็จะจ่ายคืนให้ท่านผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ตามสิทธิ์ที่ท่านได้รับในบัตรคนจนทุกๆวันที่ สิบแปด ของเดือนถัดไปนะคะ เช่น พ่อแม่พี่น้องจ่ายค่าไฟฟ้าเดือนมิถุนายนจำนวน สองร้อยสิบ บาท พ่อแม่พี่น้องมีสิทธิ์ในบัตรคนจนจำนวน สองร้อยสามสิบ บาท ดังนั้นกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินส่วนต่างจำนวน สองร้อยสิบ บาทมาให้ท่านผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ภายในวันที่ สิบแปด ของเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องใช้ไฟฟ้าเกิน สองร้อยสามสิบ บาทในเดือนนั้น พ่อแม่พี่น้องก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ ต่อไปนะคะวิธีการลดค่าน้ำประปานะคะ ก็สามารถไปสมัครนะคะได้ที่การประปานครหลวงนะคะ ซึ่งเมื่อมีบิลเรียกเก็บเงินค่าน้ำนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องไปจ่ายค่าน้ำปกตินะคะ เมื่อท่านจ่ายแล้วนะคะ ทางกรมบัญชีกลางก็จะคืนเงินให้ท่านผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ตามสิทธิ์ที่ท่านได้รับในบัตรคนจน ทุกๆวันที่ สิบแปด ของเดือนถัดไปนะคะ สมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องจ่ายค่าน้ำเดือนมิถุนายนจำนวน แปดสิบ บาท ท่านมีสิทธิ์ในบัตรคนจนจำนวน หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นกรมบัญชีกลางก็จะโอนส่วนต่างจำนวน แปดสิบ บาทมาให้ท่าน ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ภายในวันที่ สิบแปด ของเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องใช้ค่าน้ำเกิน หนึ่งร้อย บาทในเดือนนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ในวันและเวลาราชการค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ